สวัสดีครับผมเบลอีสานบ้านๆครับผมวันนี้นะครับกาพามานะครับทำความสะอาดบ้าน ครับผมกับบ่าวบอนบ่าวบาทครับผมวันนี้ตอนมันเป็นต้นลิ้นจี่ครับพันดูใบครับผม ก็เลยได้ตัดลงครับ มันมีแต่ใบให้ดูครับ มีแต่ใบให้เบิ่งบ่มีหมากครับผม นี่ระหว่างตัดลงครับบ่าวบาทหาอิหยังอยู่บ่นี่หายังยังเตรียมถุงแล้วครับ ให้ให้มาขนต้นไม้ซอยจังได๋ดีเดี๋ยวมึงดูในถุงเน้นแม่งยังโอ้แมงแข้งครับผม เอาไปใส่ยังนี่
ใส่เกี๊ยวใส่ป่น
เอาไปใส่เจียวใส่ป่นคือแมงดานี่เห็นปะ
ความก็แม่งด่าไปแล้วอืมพวกพาหายขั้วดีกว่าออกไปนาน
เตรียม
เราบ่เราบ่มากินอะไรว่าบอกเราเก็บในด้วย
ฮะเบิ่งครับหน่วยทำลายล้างครับผมบาวบอน ใบมันแก่โนมีดอกบาด
จับคือเขา
มันบินมาจากทางอื่นติเออนี่เขียวๆจังซี่มีปะ
ของของผู้อื่นเขาตั้งได้เป็นอาทิตย์แล้วเด้
มีบ่มีบ่เออโอ้หมด มันบินออกแล้วส่วนหลายใส่โอ้นี่ครับผม
นี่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 
นี่
อีกตัวนึง
อุ้ยระวังแต่มันเหี่ยวใส่นี่ละ
นี่
นี่ครับผมห้ามถึกห้ามให้มันเหี่ยวใส่โอ้ยมันถึกอยู่
เกาะดีดีเลย
โอ้มีตัวหนึ่งบ่อืมนี่ครับผม โอ้ไก่เศร้าปะสัวคนเร็วนี่
โอ้ลงบังดุงลงบังดุง
อืมบ่ดม <laughs> ดมไม่แข็งวะนี่โอ้เออ
ลงบังดุง หอมเอาไปเอาไปทอด
หอมหลายติ
ทอดเยี่ยมเราเลย
โอ้ตัดงานไงหลาย <laughs>
มันเอาลงมาดู
โอ้บ่คนสามเถียวสี่เถียวตัว
เออ ต้องมีวะ นี่มันแดงเลย
หืม
นี่มันแดงนี่มันอยู่
หาแมงแข้งไปปนครับผม เหลือต้นนี้ครับอันนี้สิตัดลง
สองตัว
ฮะ
สามตัว
นี่แซ่สามตัว โอ้นี่เจ้ นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง อืมเต็มมือเลย
น้ำก็ความต้องตีตัว ไม่ไหวอะไร มันล้มขวดเนี่ยมันล้มขวดได้อยู่ เอามาใส่ดีกว่า
อืม
นี่อยู่ สองตัวที่สองตัวอยู่ตะลุ่มดิ
อืมอยู่ข้างใต้นี่ก็มีครับผม เราต้องจับเบาๆครับมันเหนียว มันเหนียวออกข้างๆ อื้อหือกินนี่สุดยอดเลย
นี่อะไรอีกวะ นี่
<coughs>
คือห้องนี้ได้ป่ะครับ
เอาต่อยดังมาจุ้มจิ้มแน่ๆนะ มาดมดีแท้
เดี๋ยวด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว หมดเดียงกับพวกหมดเดียงเลย
อ่ะเดี๋ยวสรุปยอดให้เบิ่งครับผมเดี๋ยวตอนนี้ก็ขนของขึ้นรถซะก่อน จะกินบ่จุ้มจิ้ม หืม
คนงานใหม่ได้อยู่ป่ะเดียว อะไรไอ้คนเที่ยงไหม
นี่สิบ่เหลียวงาไหม ครับผมมานี่สรุปยอดครับมาเบิ่งว่าได้หลายปานใด
เอากระเทศใส่ซ้ำจ้ะ
ต้องเลยฝาดออก
อันเดียวกัน
โอ้หลอดบ่ทันได้ยาม
เออพอดีเดี๋ยวลงไปยามรอบน้ำห้องบัด บุ้
ได้ปลาอ้อมนกไว้อีกกว่าบาท
ย ของแซ่บของมันเหนียวตัวนี้
เงาหรอก
เหงาแล้วเนาะมันติ่งกัน
ที่มันจะโดนเนาะ
อืม อุ้ยกินสุดยอด <coughs>
หามา
มือเท้าเบิ่งดู
มาเท่านั่นน่ะ
เอาอะไรป้าบังมือผมเลยเนี่ยยังไม่ห้อยเบิ้ลเนี่ย
มือ
โอ้ยมาลอยให้เท่าเท่าเองนะแม่สนะ
อืมเนี่ย
หาแต่เท่าอหย่าง
อืม นี่ครับผมขัวขัวทอดทอด
ทอด
ทอด ลมป่านนี้มันทอดได้บ่เนาะ
นี่ครับผม โอ้ได้เนี่ยกินมือเข้าดาวแล้วครับนี่เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่ง ไปเบิ่งปลาเดี๋ยวไป
คันโท คันโทมาแต่ที่เรียกว่าอันว่าตัดแต่ที่แรกที่ได้หลายกว่านี้
เดี๋ยวลงไปเบิ่งปลาครับทางล่าง ไปครับผมเดี๋ยวลงไปเบิ่งต่อครับห้วยไม่ยังบาทเนี่ย สุดได้เนี่ย
มันก็สบายแท้ว่าแขนเปียมันนอนไง
<laughs> โอ้ บักอื้อครับผมแม่เราเห็นไหม
แขนเปียมันนอนเนาะ
โอ้บักอื้อขืนเขี้ย โอ้เราหดผักเรียบร้อยแล้วเปิดสปริงเกอร์ครับสำบายไร สองปีปีนี้ปีที่สามแล้วครับเฮ็ดมา เหลือทอซุ่มนี้ครับที่จะเอาไปไว้ ให้คุณครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกัน สิพาลงไป ยามรอบครับ ลม ลมเอ้ยลม อันนี้ก็ปลูกบักถั่วครับผมเดี๋ยวสิได้ไปตัดไม้มาสัก เนียนบ่เราสิให้เอาไม้มาเฮ็ดอันนี้เห็นบ่ เฮ็ดข้างบักถั่วแม่นบ่ ไม้ไผ่ <coughs> รอบใส่ตั้งสองอัน มันหนาวมันสิเข้าบ่ อัน มื้อหนึ่งได้แมงแคงแล้วครับ บัดนี้เรามาเบิ่งอันนี้ต่อ หาแนวกินข้าวดาวตั่วครับบัดนี้ หนูก็มีแล้วสองตัว แมงแคงก็มีแล้วเหลือหาปลาครับบัดนี้ ฮะ หัวอาหาร <laughs> ห่วย
ดูทุกทางทุกทางอยู่
เอาหัวอาหารมาอวยพร้อมบ่ โอ้อยู่นี่ครับรอบหนึ่งครับผม อยู่นั่นอีกรอบหนึ่งมันบ่มีน้ำแล้วตัวหันบาด
ไหนขาดเราลอง นี่มีตัวเสียเด้อ
เอ้ามันออกได้บาดบาดบาดมันออกได้ ปาดโธ่ ปาดบ่แม่นเว้าโพดเด้ครับ ปาด
อยู่อ่อยต่อย
โอ้โธ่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 
นี่อันอันบ่มีน้ำก็ยังเข้าเนาะ
อืมมันโดดเนาะ
อืม มันอยากออกเด้ เมื่อเขายิก
บ่เบิดแล้วบ่
อืม เนี่ยเราใส่ได้หลายกว่านี้
อืมได้แล้วครับก้อยปลาซิวครับผมข้าวดาว
มันกวนกวนกวนหมกลายนึง
โอ้ สาวอีสานมักปานหยังเนี่ยนี่ ทอด
มันโตว่าไง
เอาให้ฮอดปลาข่อวะบาด
มันหน่อยมันอยากลง
โอ้มึงดูครับผม อาด อาอาม
ต้องตีข้องเลยมันออก
อาอามอาอาม อืม
อู้มันจะเป็นล่างมาหาหนอคือก่อน ซ่อม
ปาด ปาติโทปาติโทเครื่องคุ อืมบ่ต้องใส่หม้องยากเลยครับ
เอาออกจากปกหน่อย จุดเดียวหน่อย
ปล่อยปล่อยปล่อย <laughs> มึงถ่วงมัน
มันเหนื่อยเหนื่อยได้เด่น
ไปไป ใหญ่โพดบ่เอาดอก กินปลาซิวดอก อืม สุดยอดเลยครับผม ได้แล้วครับสองเมนูสามเมนูครับมื้อนี้
เนื้อหมู
เหลือหมูเหลือหมู
หมูบ่ทันไปเอา
หม้องนั้นมันขาดแล้วบ่ขวดจักหน่อย
หมูหมูทันจนจนเต้นกันทั้งที่ร้อนลายลายมันก็ยามหมู
โอ้ ครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับก็ขอ จบคลิปพามาหาแนวกินครับเดี๋ยวเหลือไปเอาหมู ไปเอาหมูมาหั่นครับผม อืมสวรรค์อีหลีปลาซิวบ่ต้องใส่หม้องยากบ่ต้องใส่ดังยากครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับเดี๋ยว สิพาไปเอาอิหยังต่อเดี๋ยวถ้าเบิ่งกันครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ในเด้อครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันยังมีมาอีกอยู่ มันอยากเข้ามันอยากเข้าคุณนะ อืม มันยังมาเรื่อยๆ แสดงว่าเพราะว่ามันขาดหมดแล้วครับมันเหลือแต่หม้องนี้ละบ่ทันได้ขาด
ตัวมัน
<laughs> บ่ขาดกับจอยมันขาดติ นี่ แล้วมันกระโดดเขา นี่ครับเดี๋ยวมันก็มาอีก จังไดก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ในเด้อครับช่องอีสานบ้านๆ ช่วงหลังๆนี่ก็สิเริ่มกลับมาเฮ็ดคลิปได้ตาม ปกติแล้วครับเพราะว่าโควิดไปไสบ่ได้ครับ ครับผม สวัสดีครับ